โอเคนะครับนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วครับนะวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟ Japan นะครับก็คือคลิปเกี่ยวกับอีเวนต์นี่แหละครับเป็นอีเวนต์ใหม่ของช่วงหกปีนะครับมาตอนช่วงหกปีพอดี ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่ออีเวนต์เนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะครับมันเรียกว่าอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เดี๋ยวรอมาเซิร์ฟหลักของเราก่อนแล้วกันก็จะได้อ่านถูกนะขอเรียกว่าอีเวนต์ของฮักไคชินละกันเพราะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับเทพทำลายล้างนะครับทั้งสิบสองจักรวาลนะด่านนี้คือเล่นเสร็จเนี่ยจะได้ของรางวัลเป็นนี้นะครับเป็นชิ้นส่วน support memory ของเซนโอ นะก็เก็บให้ครบตาม จำนวนที่เขากำหนดให้เนี่ยจะได้เป็นในนั่นมาครับเป็น support memory ของเซนโอมาเอามาใช้งานจริงได้ในการเล่นของเรานะครับซึ่งด่านเนี่ยหลายคนนะบอกว่ามันยากกว่า เอส บี อาร์ นะ ผมเนี่ย ความเห็นของผมก็คือผมไปลองเล่นมาแล้วครับ สักตาสองตาสามตาได้แล้วก็ตายนะแต่ไม่ไม่ได้เล่นผ่านนะเล่นตายด้วย นะมันยากก็จริงครับแต่ว่ามันก็เป็นด่านที่ความยากเนี่ยมันคนละแนวกันครับมันคนละอย่างกันกับด่าน เอส บี อาร์ นะคือเข้าใจอารมณ์ไหม เอส บี อาร์ ก็คือยากกับ เอส บี อาร์ ด่านนี้ก็คือยากกับด่านนี้กันไปคือมันยากคนละแบบครับนะเดี๋ยวพาชมแล้วกันเป็นยังไงนะซึ่งด่านนี้ครับมันจะห้ามใช้ตัวละครประเภทของพวกนี้ทั้งหมดทั้งมวลในในในนี้เลยครับห้ามใช้ นะจะมีลูกอมอะไรเงี้ยนะผู้นำฟรีเซอร์โกลเด้นสีฟ้าหลักๆคือผู้นำประเภทผู้นำสายนกเนี่ยมันจะห้ามใช้ห้ามใช้งานนะครับประมาณนี้อ่าฮะซึ่งด่านในอีเวนต์นี้ครับจะมีทั้งหมดสิบสองด่านในการเล่นนะครับนะซึ่งด่านก็เล่นได้สามครั้งต่อวันนะรอรีใหม่ทุกครั้งนะครับผมนะอ่าฮะ ซึ่ง ก็ด่านเนี่ยจะอิงตามตัวละครของฮักคาชินทั้งสิบสองตัวนั่นเองนะครับก็ตามสิบสองด่านเป๊ะๆอันนี้นะครับอยากให้รู้กันเนาะโอเคนะซึ่งผมจะขอเริ่มจากด่านแรกก่อนแล้วกันนะเพราะด่านแรกนี่จะง่ายสุดแล้วน่าจะง่ายสุดนะครับแต่จริงๆคือความยากน่าจะเท่ากันหรือเปล่าไม่ชัวร์นะแต่คือด่านแรกน่าจะง่ายสุดหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันยากกว่ากันหรือหรือว่ายากเท่ากันหรือยังไงนะคือความยากของด่านมันคนละแบบกันไปเว้ยเออเข้าใจไหมคือบอสตัวนี้ก็คือเก่งแบบคนละแบบอะไรเงี้ยบอสบางตัวมันหลบได้บอสบางตัวมันเปลี่ยนสีชนะทางแพ้ทางได้อะไรอย่างงี้ครับมันดูแหวกแนวไปอีกแบบหนึ่งนะผมก็ไม่ชัวร์ว่าบอสแต่ละบอสนี่คือมันเก่งไปแนวแนวทางไหนนะไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าผมเนี่ยน่าจะมาพอแนะนำคร่าวๆได้แหละว่า อีเวนต์เนี้ยมันจะเล่นยังไงนะครับมันเล่นแนวไหนจะดีสุดนะครับซึ่งด่านแรกครับจะเจอกับศัตรูของจักรวาลที่หนึ่งนะเจอของฮักคาชินจากจักรวาลที่หนึ่งนั่นเองครับเป็นตัวละครสีแดงเห็นไหมมีสีให้ดูให้เราดูอยู่ครับนี่เป็นสีแดงก็คือ จัดทีมสีฟ้าล้วนไปสู้ก็ได้หรือว่าจัดทีมแบบแนวไหนก็ได้ครับคือไอโหมดเนี่ยมันจัดทีมแบบฟรีสไตล์นะจัดทีมไหนก็ได้สีไหนก็ได้ขอแค่อย่าเอาตัวละครใน ในด่านนี้มันห้ามใช้มาใช้ก็พอนะครับประมาณนี้อ่าฮะซึ่งก็แนะนำนะด่านแรกคือ เอาเป็นหกปีมาเล่นจะดีสุด <laughs> นะเพราะมันมันแบกได้เยอะสุดแล้วแหละหกปีนะครับมันหลบได้ไงหกปีโกคูนะดีสุดแล้วครับเพราะว่ามันชนะทางธาตุด้วยนะก็เอายิ่งปลดทางเยอะยิ่งดีครับตัวเพื่อนมาละกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหลมๆเลยเนี่ยนะ ลิงก์ก็เกือบเต็มบ้างโอเคครับได้อยู่ กดเข้ามาครับอือฮึ ซึ่งนี่ก็คือทีมของผมนะครับนะเห็นไหม ทีมของผมเนี่ยมันจะดูแบบไม่สมประกอบเท่าไหร่แต่คิดว่ามันพอจะผ่านได้อยู่มั้งนะ <laughs> คือด่านแม่งยากจริงครับนะด่านแม่งยากมากมันแบบมันคนละแนวกับ เอส บี อาร์ จริงๆนะเอาจริงๆแล้วอ่ะคือมันคนละแนวกันจริงๆนะฮะ นะมันเป็นด่านแนวเกมยาวไหมก็ไม่เชิงเกมยาวด้วยซ้ำครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีนะครับนะตรงเนี้ยตรงโหมดเนี่ย เหมือนว่าเขาจะบังคับให้เราใช้ระบบของระบบของ Support Memory ในการเล่นด้วยครับเพราะว่ามันช่วยได้ไง เพราะอย่างที่เห็นว่าคือโหมดเนี่ยครับเขาห้ามใช้ไอเทมเกินเกินหนึ่งชิ้นคือใช้ได้แค่ชิ้นเดียวก็คือกดใช้แค่สองครั้งแล้วก็จบเลยไอเทมหมดแล้ว แค่หนึ่งชิ้นจริงๆนะครับก็ขอให้หยิบเป็นของไอเทมแบบแนวสายกัน damage จะดีสุดนะไอเทมของท่านวิสอะไรเงี้ยจะดีสุดแล้วนะครับไอเทมสาย heal นี่คือมันก็ดีครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะเพราะว่า ด่านเนี้ยมันเหมาะกับตัวละครประเภทของสายหลบสายพิวมากกว่า สายหลบสายแท้งอะไรเงี้ยคือการ heal ไม่จำเป็นหรอก เราสามารถ heal จากตัวละครได้อะไรอย่างงี้นะครับอืม อ่า จริงๆอ่ะตรง Support Memory นี่คือควรเอาของนี้ไปนะของโกฮังขี่มังกรอิคารัสไปเนี่ยจะดีสุดแล้วแต่ผมเทปเขียงหมดไงมันเลยใช้ไม่ได้นะนี่สำคัญในการนำมาช่วยเล่นในด่านได้ครับตรงนี้โอเคงั้นก็ไปครับนะก็ไม่รู้ว่าทีมผมจะผ่านได้หรือเปล่านะตรงนี้นะอืม ต้องลองดูครับ คือผมลองเล่นมา สองสาม ตาได้แหละคือเกือบผ่านแต่ไม่ผ่านนะ มันผ่านได้ครับแต่ว่าใช้ดวงด้วยส่วนหนึ่ง นะมีดวง ต้องมีดวงในการเล่นนะเว้ยอันเนี้ยจริงๆนะ พอๆกับ เอส บี อาร์ แหละครับพอๆกันเลยครับอืม นะมันเป็นด่านแบบแนวเชิงกลางเกมอ่ะเออ จะต้นเกมก็ไม่เชิงนะครับมันแบบมันคือด่านเกมเร็วอ่ะเราสามารถตายได้ตั้งแต่เธอแรกเลยครับนะแล้วคือบอสแม่งเลือดเยอะถึกแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับบอสด่านแรกจะกันจะไม่ไม่ใช่กันดิ บอสด่านนี้คือจะสามารถหลบเราได้ครับนะหลบได้แล้วก็กันสถานะทุกอย่างเลยครับทั้งซิลลด เอ ดี เค Defense การ stun อะไรอย่างงี้ครับกันหมดทุกอย่างเลยนะก็ ไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะครับ <laughs> โอเคมาเราน่าจะรอดได้อยู่ครับ แต่ว่าตรงผู้เฒ่าเต่านี่แหละอันตรายมากเลยครับผู้เฒ่าเต่าเป็นสีเหลืองครับโดนตบมาสองครั้งก็ดอกละ สองแสน อัพ อาจจะตายได้ นะอาจจะตายครับแต่ผมคิดว่าผู้เฒ่าเต่าน่าจะหลบได้เหมือนกันแบบหลบแค่สองครั้งก็หลบแค่หนึ่งครั้งก็รอดแล้วแหละเออตรงนี้ นะต้องลองดูครับอืม นะ ตรงนี้เอาจริงคือควรใช้ไอเทมป้องกันไหมนะไม่งั้นนี่คือมึง อาจจะตายได้เลยก็ว่าได้ โอเคฮะมา อย่างนี้เห็นว่าทีมผมนี่คือจะมีสีฟ้าเยอะหน่อยนะมีเป็นตัวละครแนวหลบบ่อยๆแบบหลบเยอะมากเลยครับคือหลบเกือบทั้งทีมยกเว้นบิเกต้าบูอ่ะเออหกปีก็หลบคาริเขียวก็หลบครับคือคาริเขียวนี่คือสำคัญมากนะ คาริฟูล่าเขียวนี่คือมันหลบร้อยเปอร์เซ็นต์ไงในด่านนี้ครับเอามาสามารถแบกได้เลย นะ ต้องเล่นดีครับเล่นแบบให้ดีมากๆคิดให้เยอะเลยครับนะ คือแบบด่านนี้คือมันดวงดีเกินไปก็ไม่ได้อะนะคืออย่างที่เห็นนะบอสแม่งถึกมากครับโกคู ยู ไอ ตีสี่ล้านเข้าไม่ถึงครึ่งหลอดเลยครับเห็นไหม ใช้เวลาในการจบค่อนข้างค่อนข้างจะนานนะผมว่านานแล้วก็ บอสมันก็เก่งมากๆด้วยครับ นะเราเอาลงมันไม่ได้แหละว่าไง โอเคโดนเตะแสนหกได้อยู่นะ แต่ยังไม่ครึ่งหลอดครับไม่เป็นไร ทีนี้ต้องใช้เทมนะไม่ใช้นี่คือตายครับผมบอกเลยนะว่าถ้าโกก็อตไม่ได้หลบหรือว่า ยู ไอ โดนตบไม้ตายมานี่คือยังไงก็เดี้ยงครับ เพราะว่าไม้ตายของด่านนี้คือมันตียังไงก็สองแสนแสนกว่าอยู่แล้วครับ ถึงจะชนะทางได้ก็ตามนะ มาครับ ปกติคือบอสมันจะชอบใส่ไม้ตายทุก turn นะ เมื่อกี้คือแปลกนะที่ว่ามันไม่ใส่ใส่วัวเท่าเต่ามาครับก็ดีแล้วแหละไม่งั้นคืออาจจะโดนแล้วก็เดี้ยงได้เลยเมื่อกี้คือถือว่าโชคดีนะครับ นะ อืมสี่ล้านสองฮะ คือต้องแบบยิ่งโกคูหกปีมันติดเบิ้ลบ่อยยิ่งดีครับไม่งั้นเบิ้ลเลยฮะ เบิ้ลไม่เคยเบิ้ลเลยเหรอวะ เบิ้ลห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับกระดานไม่เคยติดเลยฮะบ้านะ นะยิ่งเบิ้ลบ่อยยิ่งดีครับจะจะได้ยิ่งปิดฉากบอสได้ จะยิ่งแบบปิดหลอดบอสได้ไงเพราะอย่างที่เห็นนะบอสมันถึกมากครับตีแต่ละทีนี่คือไม่ใช่ว่าจะเข้านะตีแบบเข้าแค่หลักแบบแค่ครึ่งหลอดอะไรเงี้ยแค่จึ๋งนึงอ่ะ แล้วบอสมันเลือดเยอะชิบหายครับเลือดโคตรเยอะดูดิกี่หลอดไม่รู้เหมือนกันสิบกว่าหลอดได้ครับตีไม่คีก็ตีไม่คีก็เบามากเลยนะ ไอ้ห่าอะไรคือบอสไม่ยอมใส่ไม้ตายสักทีเลยวะบ้า ไม่มีทางอ่ะไม่เชื่อ <laughs> เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยฮะ ดีแล้วฮะแต่แบบอื้อหือก็แปลกใจนะเออ คือไม้ตายแม่งแรงมากครับต้องระวังจริงๆฮะ มารอบนี้ก็คือน่าจะรอดอยู่ครับไม่น่าตายนะ หกปีแล้วหลบได้อยู่แล้ว เป็นห่วงตรงบีเกต้าอะครับถ้าบีเกต้าโดนตีไม้ตายมันก็เจ็บอยู่ดีนะ สองล้านเก้าครับนะ ขอแบบขอเบิ้ลสักรอบนึงก็ได้นะจะได้แบบ ช่วยเสริม damage หน่อยนึงก็ยิ่งดีเบิ้ลหน่อยไหม มันมันไม่ยอมเบิ้ลเลยวะเนี่ยฮะ หกปีทั้งทั้งตัวเพื่อนตัวผมไม่เคยเบิ้ลเลยวะตาเนี่ยนะเบิ้ลยากอย่างวะฮะ นี่ล้านห้าครับอืมใส่เข้าไปเบต้าอีโวตัวเก่า ตีเสร็จเข้าไปตีบ่อยยิ่งแตก defense ไม่ได้ครับอืม คือจริงๆอ่ะด่านไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้นนะ เนื่องจากว่าทีมผมใน ไอ ดี ผมเนี่ยตัวละครมีน้อยนะครับมันเลยแบบว่าจัดแบบ full team ไม่ได้จัดแบบตำแหน่งดีๆไม่ได้ไงเข้าใจไหมเออนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามีตัวละครอยู่นี้คือเอาเป็นพวกโกฮังฟ้า แอล อาร์ มาเล่นก็ได้ครับมันแบกได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้คือทีมอ่ะเล่นได้หลายทีมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นทีมของทีมจักรวาลเจ็ดก็ได้เป็นทีมของมาจินบูซาก้าก็ได้ครับทีมเบโต้แดงอะไรเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกัน นะ มาครับ turn นี้ก็โอ้โห จะบ้าบอจริง ยังไงดีวะเนี่ยฮะ <laughs> Active Skill ต้องใช้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลือดต่ำจะไม่ได้ใช้แล้วไง ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่ได้ใช้ก็คือใช้ไปเลยครับไม่ต้องห่วงนะ คุ้มอยู่แล้วครับ อย่างน้อยคือได้ damage สัก damage สักครึ่งหลอดอะวะตรงเนี้ยนะเออก็ดีแล้วแหละ คิไหมไม่คิสามล้านห้าว้าวแรงมากเนี่ยถือว่าแรงนะเมื่อกี้ถือว่าแรงมากเลยนะเออ เอาล่ะ ประเด็นก็คือตอนนี้เราเลือดยังไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราไม่สามารถใช้ระบบในการชุบชีวิตได้ครับ ยู ไอ ม่วงก็ไม่ได้เปลี่ยนร่าง ถ้าเปลี่ยนร่างจะดีมากๆแต่ไม่ได้เปลี่ยนร่างโอ้โหยังไงดีวะเนี่ย ผมเป็นห่วงตรงผู้เฒ่าเต่าแหละนะเออ ยู ไอ ม่วงไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ยู ไอ ม่วงมัน defense มันเยอะไงแสนเก้าวะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะเนี่ย ยังไงเดีย อย่างนี้เหรอ โอ้ผมว่านะอย่างนี้ดีกว่าวะ ต้องใช้แบบไม่ใช้นี่คือโอกาสตายแม่งสูงมาก ยังไงยังไงก็คือต้องใช้ครับผมว่านะอย่างนี้แล้วกันอะ อืม ยู ไอ หกปีอยู่นี้จะ full link เกือบลิงก์เกือบเต็มก็ดีแล้วครับอืม เก็บเข้าไปนะ พวกเราเต่าเป็นตาใหญ่ไม่ได้พวกเราเต่านี่เป็นสีเหลืองครับมันเลยจะแบบว่าเสียเปรียบเรื่องของตรงนี้ไป นะ คือผมเอามาแค่ support ให้กับพวกโกคูไงเอามา support คี support เอ เค defense อะไรเงี้ยมากกว่า จริงๆคือตัวอื่นหยิบมาได้ก็หยิบมันจะดีกว่านะผมว่าตรงนี้นะครับ โอเคไม้ตายมาแล้วเท่าไหร่ดูกันนะฮะ เจ็บแน่นอนแสนแปดโอ้โหเช็ดเข้ เน้นๆเลยว่ะ พวกเราเต่าโดนตบสองดอกก็ตายเนี่ยเมื่อกี้ทั้งหลังอะนะ โอเคครับมาห้าล้านห้าของโกคูเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลสักรอบนึงสักรอบเอออย่างนั้นแหละดีสามล้านฟรี กับ critical ชัวร์ๆครับแล้วไม่หลบด้วยครับเรียบร้อย อีกครึ่งหลอดนึงอีกครึ่งหลอดอีกครึ่งหลอดโอ้โหเจ๋งไปเลยฮะถือว่าดีมากตรงนี้อืม โคตรดีบอกเลยโคตรดี พวกเราเต่ายังไงจะหลบไหม นะอย่างที่บอกไปคือด่านนี้พึ่งดวงครับพึ่งดวงของ passive ตัวละครนะว่าจะหลบบ่อยแค่ไหนเปิด turn ดีหรือเปล่าโอเครอดอยู่ฮะโดนตบธรรมดา สามหมื่นเก้าพัน โอ้โห ถ้าไม่ได้ใช้ item นี่คือตบธรรมดาแสนกว่าบอกเลยแรง <laughs> เอาล่ะรอบนี้คือก็ น่าจะรอดได้นะไม่ต้องไม่ต้องเป็นน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับนะ เรามีโกคูหกปีมาคอยแบกอยู่ แต่ก็นะมันก็ไม่ชัวร์อยู่ดีนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าโกก็อตกับเบต้าบูนี่คือน่าเป็นห่วง เบต้าบูคือคิดว่าน่าจะรอดได้ครับแต่ตรงโกคูก็อตนี่แหละ ถ้าหากโกคูก็อตโดนไม้ตายมาแล้วไม่หลบนี่คือตายนะเอาจริงแล้วคือตายได้ครับอ่าต้องระวังให้ดีตรงนี้ อืม แบบว่ามันวัดชะตาชีวิตมากเลยนะด่านเนี้ย หลบไปครับหลบบ่อยๆยิ่งดีฮะดีมาก เอาล่ะโกคู สองล้านแปดอ่ะฮะ แต่เราเองเบามากเลยครับลิงก์กับเบต้าก็อย่างนี้แหละ เบต้าตัวเก่าด้วยไงตัวที่สร้าง ที ยู อาร์ ปกติด้วยครับคิริคอนเบิ้ลไหมดี นั่นแหละ ยิ่งเบิ้ลเยอะยิ่งดีครับยิ่งคิยิ่งเบิ้ลอะไรยิ่งดีเลยครับนะจะได้ยิ่งปิดฉากเร็วขึ้น คือด่านเนี่ย มันมันไม่ได้มีคำว่ายื้อ late game นะเว้ยคือบอสแม่งเก่งตั้งแต่เริ่ม turn เลยครับ นั่นไงชิบหายแล้วหลบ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 โอ้โหไม่หลบ ไม่หลบแม่งโดนแปดหมื่นเก้าฟรีๆโอ้ my god ชิบหายแล้วไง ตรงนี้แหละประเด็นครับจะรอดตายหรือเปล่าโกก็อตจะรอดหรือเปล่า <laughs> น่ากลัวชิบหาย โอ้ยตายแล้วไง เบต้ารอดเนาะ โอเคเบต้ารอดได้แต่โกคูก็อตน่าจะ น่าจะ ตีธรรมดาว่าเท่าเต่าแพ้ทางธาตุโดนสามหมื่นเก้า โกคูก็อตไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่อืม ซึ่ง turn หน้าผมไม่รู้ว่าระบบของการชุบชีวิตเนี่ยมันจะกลับมาหรือยังนะมันจะได้ทำงานหรือยังของไอโกคูหกปีอะนะเออแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าโกคูอีเซเราเปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้วก็ หลบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ฟรีๆ มา โอเค ระบบชุบชีวิตทำงานนะครับระบบชุบทำงานแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะยังไงครับยังไง ระบบชุบชีวิตทำงานแล้วครับซึ่งก็เหมือนจะดีครับนะเพราะว่าการที่เราจะตายเนี่ยคือเราจะได้เลือดกลับมาด้วยครับแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งใช่ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สักอย่างหนึ่งของโกคูแม่งแหละนะซึ่งการมีฮิวเลือดนี่คือถือว่าดีมากในการเล่นต่อแต่ว่า ถ้าหากมันหลบบ่อยเนี่ย turn นี้เรารอดไปได้เนี่ย เราก็จะโผล่ turn หน้ากับเลือดน้อยอย่างนี้แหละครับนะ แต่ก็ ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่า turn หน้ามีวุฒเท่าเต่ามาคอยช่วยไงวุฒเท่าเต่ามันช่วยชีวิตได้ใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละก็สบายนะครับไม่ต้องห่วงชิวๆกันไปฮะรอบนี้ ไม่ต้องกลัวตายนะผมบอกเลย ความตายไม่น่าไม่น่าไม่น่ากลัวครับนะความตายมันไม่น่ากลัวแล้ว หลบไปครับชิวๆบอกเลย ถึงไม่หลบก็สบายอ่ะบอกเลยนะแม่งหลบไอ้ห่าไอ้นี่มึงไม่ต้องหลบหมายถึงโกคู <laughs> มึงไม่เกี่ยวนะฮักไคชินโอเคโดนเตะอีกรอบนึงกิติคอน อ่ะฮะ สามหลอดสุดท้ายแล้วครับเบิ้ลอีกรอบนึงโอ้โหเพื่อนแม่งเดือแบกจริงว่ะ เพื่อนแม่งเบิ้ลแล้วขี้บ่อยมากครับอืมนี่แหละ คืออย่างที่บอกว่าหกปีนี่คือตัวละครสายแบกเลยครับแบกได้ทั้งด่านนี้แล้วก็ด่านอื่นทุกด่านบนโลกใบนี้ของเกมเลย แบกทุกด่าน นี่ไงฆ่าไม่ตายด้วยครับแม่งหลบบ่อยเกิน ตีไม่ตายฮะเพราะที่เหลือคือหลบหลบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองตัวแล้วเนี่ยเห็นไหม ตีไม่ตายนะเออ ไม่เป็นไรครับ turn หน้ามีผู้เฒ่าเต่าโผล่มาได้ครับผู้เฒ่าเต่ามันมีโอกาสในการ ชุบเหมือนกันนะเออ สามารถชุบได้ครับไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวอืม โอเคมา ก็อย่างนี้แล้วกันนะนี่ สบายแล้วครับผมว่าเราสามารถผ่านได้นะตรงนี้ ขอแค่ มีดวงในการเปิด turn อะไรอย่างนี้ก็พอแล้วครับนิดหน่อยก็พอแล้วผ่านได้อยู่เหมือนกันตรงนี้ นะบอสเหลือสองรอบสุดท้ายตรงนี้นะครับ เอาละเอาละเอาละ เอาละยังไงยังไง คือตอนนี้คือไม่ต้องกลัวตายครับเพราะเราจัดให้โกคูหกปีมันอยู่คนละ turn แล้วไงเออ คือยังไงก็ต้องเจอโกคูหกปีอ่ะจริงๆเพราะว่ามันจัดอยู่คนละ turn เนาะสอง turn อืม พอตายก็คือสามารถชุบได้อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวนะยังไงก็รอดบอกเลย โดนตีตายยังไงก็รอดแหละแต่รอดแค่ครั้งเดียวนะถ้าตายซ้ำรอบสองนี่คือตายจริงๆครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวครับผม มาเบต้า เบิ้ลไม้ตายรอบนึงเบิ้ลบ่อยๆนะเบิ้ลอัพยี่สิบเวลครับเลยติดบ่อยธรรมดาแล้วตรงนี้ ไปล้านสี่ นี่ เราค่อยต่อค่อยตีแต่แรงนะเว้ยว่าไงตายเนาะเบต้าโอเคมา ได้เวลาฟื้นคืนชีพผู้เฒ่าเต่ามาแล้วอืม เป็นของผู้เฒ่าเต่าแทนเพราะมันนับตาม rotation ครับเห็นคนบอกมาอย่างนี้นะเออ ไม่เป็นไรครับ ผู้เฒ่าเต่าได้ก็ถือว่าก็ดีอ่ะใครได้ก็ได้แหละเพราะว่ามันได้ระบบฮิลได้ไง ฮิลสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ยตรงนี้ นะครับมา เอาละลุยกันเถอะคุณปู เอาละใครเป็นคนต่อไปล่ะ นี่แหละไอ้นี่แหละมา บอกเลยว่าโอ้ว้าว เอ้ยมันค่อนข้างจะได้ได้ครับ ผมว่าผมสามารถผ่านได้แล้วแหละจริงๆนะถ้าหากว่า ถ้าหากว่าบอสไม่ได้หลบบ่อยนะแล้วคือโกคูมันติดเบิ้ลอะไรเงี้ยเราสามารถฆ่าได้ แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ก็คืออย่างเงี้ย คือได้ชัวร์ อย่างเงี้ยคือได้ชัวร์ครับ ก็ดีไปอีกแบบอะผมเอาชัวร์ดีกว่าปะ เอาชัวร์ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าสองตัวแรกฆ่าไม่ได้นี่คือ โกก็อตโดนตบธรรมดาก็หลักหลายหมื่นนะไม้ตายมาก็ตายเลยแหละ แต่ผมขอเสี่ยงแล้วกันนะผมจะขอเสี่ยงดีกว่าครับตรงนี้มา คิดว่าน่าจะฆ่าได้ครับ <laughs> เอาแหละว่าตรงนี้แหละประเด็นมาหลบบ่อยๆโอเคเพื่อนแบกได้ครับ เพื่อนแค่ตีหนึ่งครั้งแล้วก็เบิ้ลหนึ่งครั้งก็สามารถฆ่าได้แล้วมั้งตีสี่ล้านกว่านี่แรงมากครับห้ามหลบโอเคดีมากสี่ล้าน damage ครับไปอาบาคัดหน้า ขึ้นเตา ตายไหม เกือบตายเบิ้ลธรรมดาว่ะตายปะ ไม่ตายครับตรงนี้แหละประเด็น ห้ามหลบนะเว้ย ห้ามหลบโกคู อี ซี เอ นะไม่งั้นข้ามไม่ได้โอเคเรียบร้อยครับตายแล้วไม่ต้องห่วง ยังไงก็เดี้ยงบอกเลยสี่ล้านกว่าเนี่ยตายซะ อืมเจอโกคูปราบไงล่ะโกคูมาสเตอร์อันใต้สติงปราบเรียบร้อยครับผมโอ้โห ถือว่าท้าทายดีนะด่านคือแบบอย่างที่เห็นคือด่านไม่ได้เหมือนด่าน เอส บี อาร์ นะแล้วก็ไม่ได้เชิงด่านเกมยาวด้วยคือด่านเกมยาวปกติด่านเกมยาวอ่ะช่วงแรกๆศัตรูมันจะกากแต่นี่คือเปิดมาศัตรูแม่งเก่งเลยตั้งแต่ต้นยันจบนะครับดังนั้นก็คือทีมเราเนี่ยต้องเป็นทีมที่แนวแบบว่าเก่งตั้งแต่เปิดมาเลยนะที่แบบว่ายืดหยุ่นอ่ะแบบเก่งต้นเกมกลางเกม late game มีพร้อมอะไรเงี้ยอย่างเช่นทีมอย่างเงี้ยมันหลบไปตลอดไงหลบถาวรนะก็คือ อยู่ในช่วงไหนของเกมก็คือเก่งหมดเลยนะครับทั้งช่วงต้นช่วงยาวอะไรเงี้ยเก่งหมดทุกอย่างนะครับอะไรอย่างงี้นะทีมสายของแบบทีมจินบูซาก้าอย่างเงี้ยพวกตัวละครของบีโต้แดงที่แบบมีคอยกัน damage ให้อะไรเงี้ยก็จะดีได้เหมือนกันเพราะมันแทงได้ไง บีโต้แดง แอล อาร์ โกฮัง ultimate อย่างเงี้ยติดการ์ดได้เนาะก็สามารถรับ damage ในการแทงได้เหมือนกันตรงนี้ก็ มันแล้วแต่การจัดทีมอ่ะ หลักๆคือทีมเราต้อง full อ่ะต้องมีทีมที่แบบแข็งแกร่งมากๆครับ สรุปก็คือด่านนี้ครับเป็นด่านที่ยากนะครับเราต้องจัดทีมแนวแบบอเนกประสงค์แนวแบบให้มันยืดหยุ่นหน่อยในการเล่นสู้กับบอสของของบอสแต่ละตัวแต่ละ fight ก็แตกต่างออกไป นะคือบอสไม่ได้เหมือนกันนะครับอย่างด่านแรกเนี่ยก็เป็นศัตรูสีแดงเนาะก็ต้องจัดทีมสีฟ้าส่วนใหญ่ไปสู้นะครับด่านของท่านบิวเป็นสีอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือด่านแต่ละด่านคือสีไม่เหมือนกันไงอย่างด่านสามเนี่ยบอสเป็นสีเหลืองใช่ไหมล่ะก็จัดทีมสีแดงไปสู้อะไรอย่างงี้ครับมันแล้วแต่สถานการณ์แต่ละด่านออกไปนะซึ่งบอสแต่ละตัวก็คือ มีความเก่งใกล้เคียงกันครับตี damage ก็แรงเท่านี้แหละมั้งแรง damage damage แรงหลบได้อย่างเงี้ยแหละมั้งผมว่าแล้วก็ถึกเหมือนกันครับเลือดเลือดก็เยอะด้วยอะไรอย่างงี้นะครับอืม นั่นแหละก็คงประมาณนี้นะผมคงไม่ได้เล่นด่านเพิ่มอะไรเพราะว่ามันจะยากเกินไป เดี๋ยวลองมาเซิร์ฟหลักของเราก่อนแล้วกันก็ทำคลิปเพิ่มเติมทีหลังก็รอไปอีกห้าเดือนนะครับคอยรับชมติดตามกันได้ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปนอนก่อนแล้วกัน <laughs> ครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด sub กันด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เป็นด่านที่สนุกมากๆด่านนี้นะครับนะก็ถ้ามีอะไรถามก็ถามมาได้เหมือนเดิมจะคอยตอบให้เสมอเลยนะครับนะงั้นก็โอเคคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้ว วู้